แต่กล้องวงจรปิดหน้าศาลจับภาพได้เพียงเงาร่างหนึ่งไม่ชัดเจน ไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือเงาไกลเกินระบุตัว แต่ห่างพอที่จะไม่เห็นหน้า เงาที่ไม่มีในสายตา ในหมู่บ้านชายป่าทางเหนือ มีชายคนหนึ่งชื่อว่ามั่น เขาเงียบขรึม สวมเสื้อคลุมหนาแม้ในวันที่แดดแรง และเดินเลี่ยงผู้คนเสมอ ไม่มีใครเคยเห็นเขาโกรธ เศร้า หรือแม้แต่หัวเราะ แต่ทุกคนรู้ว่าเขามีของ ของที่ว่าคือคาถาโบราณที่เรียกว่าบังตา ไม่ใช่แค่ล่องหน แต่เป็นการทำให้มองไม่เห็นในสิ่งที่เขาไม่อยากให้เห็น บางคนบอกว่ามันไม่มีเงา บางคนบอกว่าเขายืนอยู่กลางตลาด แต่กลับไม่มีใครทัก แม้จะเดินชนก็ยังไม่มีใครรู้ว่าใครชน วันหนึ่ง มีโจรขโมยของจากศาลหน้าหมู่บ้าน ทุกคนวิ่งตามอย่างโกลาหล แต่มั่นกลับยืนอยู่ริมทาง เงียบเฉย มือไขว้หลัง หันหลังให้เหตุการณ์ คืนนั้นเอง ของที่ถูกขโมยกลับไปอยู่ที่เดิม ไม่มีใครเห็นว่าใครเอามาคืน แต่กล้องวงจรปิดหน้าศาลจับภาพได้เพียงเงาร่างหนึ่ง ไม่ชัดเจน ไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือเงา ไกลเกินระบุตัว แต่ห่างพอที่จะไม่เห็นหน้า ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านเรียกเขาว่า ผู้ไม่มีในสายตาแต่เห็นทุกอย่าง และไม่มีใครกล้าจ้องตาเขาเกิน3 วินาที